ไอ้โยน่ารักเลยแมวกับเต่ารวมกันกลายเป็นแต๋วอะมูจิแต๋วมีจริง
เหี้ยน่ารักว่ะ
ดูจะทรงเหมือนจะซื่อบื้อกว่าเดิมนะแต่ก่อเพิ่มขึ้นไอ้เหี้ยแตงโมกับเต่า
เยี่ยมนี่ไงเยี่ยม
แม่งเหมือนสัตว์โลกกูแม่เลยอะ
<laughs>
มีใครบางคนเคยบอกไว้ว่ามีเต่าที่รสชาติเหมือนแตงโมชื่อของมันชื่อมันคืออะไรวะ
เต่าโม
โต
เต่าไอ้โม
<laughs> โต
มีภาพคนกอดกันด้วยคนกอดกันผสมกับอะไรดิ
ไดโนเสาร์ไม่ทีเล็กกอดกัน
ไอ้เหี้ยไดโนเสาร์ก็ไม่มีอะไรวะกูเอาคนโดดร่มผสมกับคนกอดกันจะเป็นไงเป็นคนกอดกันขนาดโดดร่มคนกอดกันกับตีนนี่คืออะไรเป็นคนกอดตีน
<laughs>
ถ้าเป็นแมวกับไส้กรอกอะไอ้เหี้ย
แมวยาว
โคตรน่ารักเลยดูดิ
เฮ้ยน่ารักจริง
ไอ้เหี้ยแล้วอีโมจินี่ชื่ออะไรฮะ
แมวไส้กรอกหมอก
แมวไส้กรอกไส้กรอก
<laughs> ไส้แก้ว
ไส้กรอกไส้แก้ว
<laughs>
หอยทากผสมแมวกลายเป็นนาคใช่ไหมแมวมาก
แทวหอยแทว
แมว
กลัวอยู่เลย
<laughs> หอยแถว
แมวผสมแมงป่องแม่งไม่ได้ต่างอะไรจากแมงป่องเลยแค่เป็นหน้าแมวไอ้เชี่ยแต่ผสมกับสัตว์ใหญ่แล้วกลายเป็นหมวกหมดเลยเนี่ยไปแล้วมีผสมฉลามด้วยนะ แมวผสมเพนกวินกลายเป็นแมวใส่ทักซิโดให้สิงโตกับกระทะกลายเป็นมาสเตอร์เชฟ
เฮ้ย เฮ้ยนี่น่ารักดี
ไอ้เหี้ยเอาผสมกระป๋องกลายเป็นสิงโตกระป๋อง สิงโตผสมกับพระอาทิตย์กลายเป็นเทเลทับบี้เลยเรามาอยู่หัวข้อตีนหน่อยเราเอาตีนผสมกับอะไรมีอิโมจิด้วย
อ๋อพี่กำลังนี่ขี้หนาว
มีเปล่าวะอ๋อมีพายุอ๋อมีแต่เป็นคนเป่าอะดิแล้วถ้ากูผสมกับสัตว์มันจะกลายเป็นมูลสัตว์ไหมไม่มันไม่ได้กลายเป็นมูลสัตว์เป็นสัตว์ต่างๆที่น่าไปขี้
<laughs>
เต่าผสมขี้
ขี้เต่า
กันเอ้ยเหี้ยอิโมจินี่มีชื่อว่าขี้เต่า
<laughs> ไอ้เหี้ยน่าสงสารเหมือนใครไปขี้บนน้องอะ
ไอ้เหี้ยผสมกับผีเสื้อ
<laughs> เฮียชิดแฟรี่
เหี้ยแม่งยังอยู่ใน Rick and Morty เลย
<laughs>
ไอ้เหี้ยน่าสงสารมันผสมกับอะไรก็น่ากลัวอ๋อถ้าผสมกับสิ่งของแล้วมันกลายเป็น <laughs> นี่คืออะไรวะ บทเพลงนี้จะเป็นยังไงครับ
ดึงมา
โอ้โหแหมกูไม่อยากว่าศิลปินคนไหนเลย
ไอ้เหี้ย เขารู้หมดกูชอบอะไรเอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะมันกลายเป็นตีนหน้าคนแลบลิ้นอ่ะ
อ้าว
แต่ผสมกับตาเดียวแล้วน่ากลัวมากดูนี่
ไอ้เหี้ย ใส่ขอบหื่นอันนี้ได้ไหมดมหอย
มีหอยโดมีหอยทากนะ
สูตรหอยนะ
กลายเป็นหอยทากดูดสูดอากาศ <laughs> เอาไปรวมกับจิ๊บปากอ่ะ
แม่งทำยังไงวะ
<laughs> อันนี้น่าเกลียดมากดูนี่
ดมซอกคอ
เทียบเพนกวินผสมเพนกวินเป็น
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ใส่สูท
โคตรเท่เลยเขินแต่บ้า
<laughs> มันกลายเป็นเนี่ยไอ้เหี้ยโคตรโง่เลยดูนี่ดิ
โคตรชอบ
ไอ้เหี้ยน่ารักว่ะ
โคตรชอบเลย
ไอ้เหี้ยโคตรโง่เลย
ใหญ่หยอ
ไอ้เหี้ยแม่งโคตร emote ในแอลเลย
มีควายแบบว่ามีแต่วัวว่ะวัวผสมวัวได้ยอดวัวปะกลายเป็นวัวสองตัวโอเคขอบคุณที่แจ้งฟังอิมุจิเมาอิมุจิเมาไอ้เหี้ยอิมุจิเมาไปใส่หน้าสัตว์แล้วโคตร
เด็ก
furry เลยเนี่ยใส่หน้าหมีไอ้เหี้ยอิมุจิโคตร furry เลย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
กูเชื่อว่าต้องมีใครสักคนมีอารมณ์กับภาพนี้
<laughs> ไม่ต้องส่งมาผ่านเฟซนะครับผม
ไอ้เหี้ยเสือเมา
พี่เสือฟอร์ตี้อ่ะเรียบร้อย
เนี่ยเรียบร้อยพี่เสือฟอตตี้หมีกับเสือ ไม่คิดเลยว่าคนเราจะมีอารมณ์กับโลโก้ขนมซีเรียลได้
เยอะกูบอกเลยเยอะ
มันจะไปมองบนยิงฟัน
<laughs> มันเหมือนจะมีอะไรตกมาทับ
แม่งกลัวข้างบนมากเลย
นี่ไอ้เหี้ยนี่ความรู้สึกกูเลยเนี่ยอย่างนี้เลย
อันนี้คือมึงตอนไปตัดผมใช่ไหม
<laughs> รู้อีกเย้ย
โอ้ย โอ้ย เผ็ดเผ็ดเผ็ดกินส้มตำเผ็ดเผ็ด
ไก่ปีศาจ
ไอ้เหี้ยเป็นไก่ปีศาจจริง
ไอ้ไก่ปีศาจ
ไอ้เหี้ยแบบมอนต้นเกมอ่ะ
แม่งเหมือนแบบเล่น Scribblenauts แล้วก็แบบพิมพ์ให้แม่งว่าเป็น devil อ่ะ
เนี่ยเป็นหมูชั่วไหมไอ้เหี้ยมันทำไมพอมาเป็นอิโมจิสัตว์แล้วมันดู furry หมดเลยวะหมูชั่ว
เหี้ยอันนี้นี่หว่า Angry Bird อ่ะ
เออว่าไอ้เหี้ยมันมีสีเขียวๆวะ
หน้าอ้วกมาหน้าเนี้ยหน้าเมาอ่ะ
ไอ้เบิร์ดที่บ้านอ่ะ
นี่ไง
รถไฟผสมรถไฟกลายเป็น bullet train
เป็นรถไฟชินคันเซ็นไอ้เหี้ย
รถไฟ
รุ่นใหม่แล้วไงรุ่นใหม่รถไฟกับหน้ายิ้มมันจะกลายเป็นโทมัสไหม มันเป็นโมทัสแทน มีโมจิดีไหม
ไม่มันเข้าหวานมันเข้าป่า
ไม่มีอันนี้ลิขสิทธิ์ เอาอิโมจิหันข้างกับแมลงสาบเหมือนยอมรับความจริงเลยดูดิ กูตายแล้ว
ชี้หายแล้วกู
กูเอาหน้ายิ้ม stack รวมกันกลายเป็นยิ้มที่ตา
เฮ้ยโอ้โหน่ากลัวยิ่งไปเลย
ทำหน้า speed ดิต้องหาอิโมจิหลับตากับยิ้ม <laughs> เออทำได้อยู่อะ
ตรงนี้ต้องเอาเพลงบูเข้ามาด้วยนะ
speed ได้โปรดฉันต้องการสิ่งนี้ไอ้เหี้ยโคตรน่ารักเลยส่งให้จอยจอยเข้ามาเลยเนี่ยไอ้เหี้ยผึ้งผสมแมวโคตรน่ารักเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว เพิ่งผสมแมวออกมาเป็นอะไรคี
เอาผึ้งผสมกับกำแพงกลายเป็นผึ้งทะลุกำแพงด้วยเลย
โอ้โหโคตรแข็งแกร่งอันนี้เรียกพังกำแพงกอดกล้วย
ไอ้เหี้ยมันเกิดอะไรวะมันก็น่ารักดีแต่ไม่รู้คืออะไรไอ้เหี้ยผสมยูโอคนก่อนการผสมยูโอ
ไม่ทำอะไรกันบนนั้นน่ะ
เมื่อกูโดนเอเลี่ยนจับตัว
ไอ้เหี้ยเสาปาร์ค
เอาแมงมุมผสมกับฉลามกลายเป็นแบบนางฉลามเกรดบีเลย
มาซีดปากเลยปะวะ
มันกลายเป็นรูปเกือบม้าและที่ปากถ้าเป็นม้านะแต่ถ้าเป็นสัตว์อื่นจะจี้ปากอยู่ไอ้ฉลามจี้ปากดูฉลามจี้ปาก
เกือบ น่ารัก
อันนี้คืออะไรอ่ะเป็นเครื่องแพทย์หมอกับตีนกลายเป็นหมอหน้าส้นตีน
รู้เลยเชี่ยวชาญด้านไหน
บิวจิโมอาด้วยนะ ไอ้เหี้ยโมอาผสมโมอาได้กลายเป็นใครอ่ะ
เฮ้ยเป็นบ๊อบมาเล่เฉยเลย
ดูเธอทำไว้เขาไม่ได้ร้องเพลงนั้นนี่หว่าเนี่ย
โอ้โหบ๊อบมาเล่โมไอใส่รองเท้าเต้นได้ไหม
คอมีแมม
อันนี้ชอบอันนี้ชอบจริง แม่ง
ไอ้เหี้ยโมอาผสมใหม่กลายเป็นคนล็อก
โอ้ยเด้มีนิ้วล็อกเลย
ยัดแค่โอ้ยยัดแค่ ไอ้เหี้ยโมอาผสมคาถาเวทมนต์กลายเป็น
น่ารักอะ
ไอ้เหี้ยมึงชื่อดุยดุยทำหน้าไอโชสปีดแป๊บไอ้ ดิจิตอลไอ้เหี้ยผสมกับโคกระลุง
ทำไมมันจ้องเข้าไปในดวงตา
ไม่หวาไม่หวา
ไม่ไหวล่ะ
ขนาดนั้น
ไอ้เหี้ยงูมีอย่างงี้จริงๆน่ากลัวมากเลยนะ
งูตัวนี้ไม่กัดคุณ
เอาหัวกระแทกเลยอะป๊อก
พระอาทิตย์อะเอาพระอาทิตย์กับคนยิ้มมาดิมันจะกลายเป็นเทเลทับบี้ไหมเออไม่อูจินี่พระอาทิตย์กำลังเป็นอะไรครับ
เออไอ้เหี้ยหน้าอาเบะ
เออแต่พี่อยากเห็นมันมานานแล้วปลาหมึกใส่รองเท้าอะ
ออกโตพุซี่อ่ะไอ้เหี้ย
อ๋อตบเสีย
เออ
น้าผีแดนได้ไหม
อ๋อเออสวยอยู่นะแอบสวยอยู่ แต่ถ้าเอาน้ำผีไปใส่กับรองเท้าน้ำผีจะขยับ น้ำผีจะเริ่มขยับแล้วน้ำแข็งผสมอะไรเนี่ยวะน้ำแข็งผสมไฟกลายเป็นน้ำแข็งติดไฟกูนึกว่าน้ำแข็งละลายมึงพีคกว่าที่กูคิดอีกน้ำแข็งผสมน้ำแข็งกลายเป็นไอซ์เบิร์กอะ
แล้วไฟกับไฟอะ
กลายเป็นคนตาไฟทำไมแปลกวะอะไรวะสเกลมึงโยกมากเลยอะเอเลี่ยนผสมเอเลี่ยนจะกลายเป็นอะไร กลายเป็นเอเลี่ยนชู2 นิ้ว
อ๋อมีสองอันเนี่ย
เอ๊ะหุ่นยนต์มาทั้งหุ่นยนต์กลายเป็นหุ่นยนต์ครึ่งตัวป่วยผสมป่วยกลายเป็นประหลอดป่วยทำไมคาร์บอยผสมคาร์บอยกลายเป็นอย่างนี้วะ
What the fuck ถ้าเอาอีโมจิเนี้ยผสมกันสองอันเป็นมันจะเป็นสี่ตาไหม
มันจะไม่มีอะไรเลยพี่ว่าแล้วมันจะกลายเป็นหน้าเปล่าๆเลย
อ๋อ
Slender Man อะไอเชี่ยเราตกแมลงสาบกบผสมเต่ากลายเป็นเต่าที่มีกบอยู่ข้างหลังเออนะแต่ถ้ากบผสมหมูคือกบที่มีจมูกหมูนะผมผสมแพะกับกบอะแอบน่ารักแปลกๆนะดูดิ
ผม
ผม
แกะ
นกผสมพริก Angry Bird นะครับ
กระบองเพชรกอดกัน
มันเป็นคนถือกระบองเพชรยีฟันอะใกล้ตัวไปหน่อย
อะไรวะ
ค้างคาวผสมกล้วยไม่ใช่ค้างคาวกินกล้วยนะครับเป็นกล้วยผี
มันกะให้มึง
สิ่งมีชีวิตจากโลกกูเม่อีกตัวหนึ่งไอตัวนี้หากินที่ไหนวะเนี่ย
กินลิงกันดูแล้ว
กล้วยผสมแมลงสาบเป็นแมลงสาบออกมาจากกล้วยโอ้โหโคตรน่ากลัวเลยไอ้เหี้ย
ถ้าผีมีตีน
ตีนผีไง
เออตีนผี
รวมกันกลายเป็นผีโดนลุมทืบเนี่ย
เอาที่ไหนแหมยังน่าละลื่นอีกนะคนหาโดนด่าแล้วยังชอบ
ผีอะ <laughs> มีผีไส้กรอกไอ้สัสไอ้ชื่อผีน่ารักมากเลยอะ <laughs> ผีผสมปูแล้วมันเป็นหน้าอย่างเงี้ย
ไอ้มันกลายเป็นตัวอะไรวะ
<laughs> ปูผสมหน้าเหนื่อยมันกลายเป็นตัวละครดิสนีย์เลย มันเป็นตัวละครเพื่อพระเอกอะ เอาเพนกวินผสมกับแว่นดำแม่งกลายเป็นแบบเท่อะ
คนดำใส่เสื้อเหลือง
โอ้โหคนดำใส่เสื้อเหลือง กาแฟผสมกับปลาหมึกกลายเป็นปลาหมึกถือกาแฟ8
เออ
แก้วมึงกะช็อกตายเลยใช่ไหมกะต้องช็อกตายตรงนั้นเลยนะ
ใจสั่น
กะนอนเลย
เต่ากับเลขแปด
เอาพระอาทิตย์มีไหมเต่าพระอาทิตย์มันส่งแสงเขาเรียกแสงอะไรแสงเตะ
ไม่มีเลข8 มันไม่ส่งแสง มันไม่ส่งแสงส่วนนั้นไม่ส่งแสง
ภาพแม่งเข้าหัวกูเป็นฉากเลยว้า
คลิปนี้ได้อะไรดีวะเนี่ยกู จอร์จเฮ้ยจอร์จไม่อยู่
มี เช้าเช้ามาอย่าลืมรับสายลมกับแสง